เป็นงานก่อสร้างนะครับบันได ปลายชานชาลานะครับ สำหรับให้ผู้โดยสารข้ามชานชาลา ของอาคารสถานีบ้านโป่งหลังใหม่ สถานีบ้านโป่งนะครับก็จะมีสะพานลอยแล้วก็ลิฟต์นะครับ ไว้อำนวยความสะดวกผู้โดยสาร แต่ที่ปลายชานชาลานะครับก็ยังคงต้องมี บันไดและก็ทางลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ทางสำรองนะครับในกรณีที่ ลิฟต์ขัดข้องนะครับ ในกรณีที่อาจจะมีหมู่คณะ ผู้โดยสารเป็นจำนวนมากนะครับก็อาจจะต้องใช้ ทางลาดนะครับแล้วก็บันได ในการเคลื่อนย้ายผู้โดยสารข้ามชานชาลาด้วยครับ ก็ต้องมีไว้ก่อนนะครับแต่ในเวลาปกติก็อาจจะใส่ประตูปิด เพื่อควบคุมการใช้งานได้ครับ ทางลาดที่ทำไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ คนงานกำลัง ทำงานในส่วนของบันไดครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ แผ่นปูเสมอระดับก็ ทยอยติดตั้งไปแล้วบางส่วนครับ กับบันไดชานชาลาอีกฝั่งกันนะครับ ออกมาก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับมีบันไดแล้วก็ทางลาด เดี๋ยวมารอชมความคืบหน้าต่อไปครับ